สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำใบลดหนี้เงินสดค่าสินค้าให้กับลูกค้ากันนะคะ ก็อันดับแรกเราจะเข้าไปที่ระบบขายค่ะ แล้วก็ไปที่ขายสดค่ะ การทำใบลดหนี้นะคะ เราก็จะเลือกบริษัทที่เราต้องการลดหนี้ได้เลยค่ะ ไปที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็มากดสร้างใบลดหนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้อมูลเราต้องมากรอกเองค่ะ ประเภทเอกสารเราจะกรอกเป็นสดค่ะ การคืนสินค้าเราจะคืนรับคืนสินค้าเข้าสต็อกค่ะ สาเหตุการลดหนี้นะคะ เราก็จะคีย์ตามที่ลูกค้าแจ้งมาได้เลยค่ะ ส่วนของทางเรานะคะ ก็จะเป็นสินค้าชำรุดเสียหายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะกดเลือกเอกสารอ้างอิงก่อนนะคะ ก็จะกดที่ CP Axtra เหมือนเดิมค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะมีรายการที่ลูกค้าสั่งไปค่ะ ที่แจ้งมานะคะ ก็จะเป็นคืนตู้เย็นมินิบาร์ค่ะ แล้วก็จะกากบาทสินค้าที่เราไม่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่ตู้เย็นมินิบาร์ตู้เดียวค่ะ เท่านี้เราก็จะกดบันทึกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูที่ใบลดหนี้ของเราได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีเป็น CP Axtra จำกัดมหาชนขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้เราสามารถเช็คได้เลยนะคะ ว่าเป็นตู้เย็นมินิบาร์ไหม เสร็จแล้วเราก็จะกดจุด3จุดเพื่อพิมพ์เอกสารให้กับลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบลดหนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะกดบันทึกแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ